แหนขาไก่พี่น้อง พูดนะ
ไปกินของก้า
<laughs> กินกองไก่ ขาไก่ค่ะตัวโอ้ยของก้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านซัม โอซัมซุงปะนะ <laughs>
ถึงว่า ไปแล้ว
ถึงบ้าน
ลูกขอหัวเฮ้ย
สิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอ อะไรลูก
อะไรนะลูก ไปโยนลูกทำไมล่ะลูก อะไรนี่บานเย็นใช่ไหม สวัสดีคุณพิสมัย เอากระดูกมาทิ้งลูกไก่อ่ะ กินหมดแล้วมาทิ้งมา มาทิ้งตรงนี้ซื้อ
อู้สาดแม่ มานะ ออก
<laughs>
ไหนทำชี้ นี่
เลยล่ะ
เอาทำแล้ว
ทำเป็นไหมล่ะเปิดยังไม่งั้นเหรอ จริงๆเหรอ ยายทำ
ดูแม่ทำให้ดู
แม่ทำสิ
ไหนพยายามดูที่นี่
นี่ไง
มีคนบอกให้
นี่ทำงี้
เต้นอันนั้นของเขาได้พุ่นอ่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่เนยพี่เจอกันพี่เนยอยู่คอนเสิร์ตเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวพี่เนยก็มานี่คน
วันนี้เหรอ
ใช่แล้วก็พี่ๆแดนเซอร์เนี่ยก็มา
อ๋อเหรอ เหรอ เฮ้ยอ่ะ <laughs> เอาเหรอ <laughs> มันสิขึ้นไว้ดีแล้ว
แม่
โอ้โห พ่อทำกล้ามอยู่ ไหวไหมแม่ไหวไหม
บอกว่าทีหลัง อุ้ย พี่พิมพ์กับอะไร
นี่ นอนนอน นอนหลับทั้งสองคนเลย
ไปดิ เออมันอ๋อนั่นเนาะ อ๋อมันก็คือ
<laughs> คือ <laughs> อมเพียง
มันก็คืออมเพียง
อ้อยเป็นนางฟ้าเลย
ไป อมให้พ่อเลยหนุนอมเพียงพ่อเลย
โอ้มันก็คือ เสกให้พ่อเป็นอะไร
เป็นกบ
เฮ้ย เอ้ย พูดใหม่ พูดด้วย
เป็นอบ
อบให้พ่อดูสิ
เอาเพียง
ทำอบให้พ่อดูสิ พ่อ พ่อเห็นแม่ออกกำลังกายไหม
หมูเด้
กัดมึงนี่ถีตัวโอ้ย
ให้ทำมือเกย มือเกย
โอ้มันละกึกกึย
โอ้ย
เย้มือเพียง
เอาให้แม่ดู ให้แม่ดูพ่อ
ชิบ
เออ ชิบ
พ่อก่อน
โอ้ยสวัสดีค่ะพ่อ
แม่อยากทำหนัง
พ่อ โอ ย
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะพ่อก่อนพอนะ
แม่จ๋าแม่แม่ลูก
<laughs>
แม่ ลูกเล็กหายหนูหน่อย
อะไรนะคะ
ลูกเล็กให้หนูหน่อย
ยกยก